แนะนำกับเจ้า Toyota Vios เข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครมองหารถเก๋งประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานนะคะบอกเลยว่าเจ้า Vios เป็นรถที่ตอบโจทย์มากในการใช้งานตอนนี้เลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ความออปชันนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องราคา คันนี้จัดมาให้แล้วขับนุ่มสบายทั้งในเมืองและนอกเมืองประหยัดน้ำมันนะคะ ใครมองหาอยู่วันนี้นุชจัดตัวนี้มาให้ดูเลยนะคะกับ Toyota Vios 1.5e ปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 เป็นรถใช้งานดีประหยัดน้ำมันเนี่ยใครมองหาอยู่รถนี้มีเข้ามาทั้งหมด 30 คัน เจอคันนี้น่าใช้งานราคาดีและไมล์น้อยสุดแล้วนะคะกับ 1.5e ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 100,000 กิโลเท่านั้นรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้ มีอะไรน่าใช้งานกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง วีออสมือ 2 กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะมานำเสนอ วีออสเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันแล้วนะคะสำหรับใครมองหารถใช้งาน ผ่อนเบาๆ ราคาดีๆ ออปชั่นจัดเต็มขับขี่สบายทั้งในเมืองและนอกเมืองและประหยัดน้ำมัน กับเจ้า Toyota Vios คันนี้เลยนะคะ เป็นตัว 1.5e ค่ะ คันนี้มาในปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่ามาล็อตเดียวกันเลยทั้ง 30 คัน และเจอคันนี้มารีวิวเดี่ยวให้ดูกันเลยนะคะ ใครมองหาอยู่ฝากกดติดตามแล้วชมคลิปนี้ให้จบนะคะ คันนี้นุชคัดมาให้แล้วสวยคุ้มแน่นอนไมล์น้อยสุดเลยนะคะ รายละเอียดคันนี้มีอะไรน่าใช้งานเดี๋ยวเรามารับชมได้เลย และสำหรับใครที่รายได้อยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ คันนี้ออกคนเดียวจบเลย ไม่ต้องกู้ร่วมหรือไม่ต้องค้ำเลย และไม่ต้องมีงบดาวน์ด้วยนะคะลูกค้าขาออกไปเลยฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 5,200 บาทเท่านั้นนะคะกับเจ้า Toyota Vios 1.5e คันนี้ มาในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถดีไซน์กระจังหน้า สีดำสวยเดิมนะคะ มาพร้อมไฟหน้า อยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยไม่มีริ้วรอยแตกร้าวขึ้นเหลืองไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเป็นไฟ multi-reflector แล้วเรียบร้อย มาพร้อมในส่วนของรายละเอียดฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยรักยิ้มเลยอยู่สภาพสมบูรณ์มาก คันนี้นุชคัดมาให้แล้วเชื่อนุชได้เลยว่าสวยคุ้มแน่นอนนะคะ กับราคาอยู่ที่ 310,000 บาทเท่านั้น ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 100,000 กิโลค่ะโป่งซุ้มล้อสภาพสวยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพคมๆแบบนี้เดิมๆเลยนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้แม็กเดิมโรงงานค่ะคุณพี่ขาขอบ 15 ไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทมานะคะ ดอกยางปี 23 ทั้ง 4 เส้น ดอกยางดูแลให้ใหม่เลยใครสนใจติดต่อได้เลยนะคะคุณพี่ คันนี้นะคะออกรถ0บาทผ่อนเพียงแค่ 5,200 บาทเท่านั้น รายได้อยู่ที่ 15,000 บาทออกคนเดียวจบเลย ไม่ต้องมีกู้ร่วมหรือว่าค้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะใครที่สนใจสามารถสอบถามได้เลยตอนนี้ รถนี้มีเข้ามา 30 คันตอนนี้เหลือไม่มากแล้วนะคะพี่ๆค่ะและคันนี้ยังไม่ติดจองนะกับ 3 310,000 บาทนะราคานะคะกระจกเดิมโรงงานรอบคันนี่นะคะ สวยมากได้กระจกเดิมด้วยคันนี้ ไว้วางใจในเรื่องของตัวโครงสร้างได้เลย เพราะเป็นรถหน่วยงานค่ะ หมดสัญญาเช่าคันนี้ได้ไปคุ้มแน่นอน ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะได้เป็นเบาะผ้าอยู่สภาพที่สมบูรณ์เดิมโรงงานแล้วเรียบร้อยไม่มีริ้วรอยฉีกขาดเลย เบาะผ้าเดิมๆนุ่มๆ ตึงๆ แบบนี้มีมาให้แล้วนะคะมาได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะแอร์ปรับมือนะคะแล้วก็มาพร้อมลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมจากโรงงานเลยพวงมาลัยอยู่สภาพที่สมบูรณ์ 3 ก้านสวยๆ ถือว่าออปชันที่มีให้มานะคะค่อนข้างครบกับการใช้งานตอนนี้เพราะว่าผ่อน 5,000 บาทเท่านั้นคุณพี่ หน้าฝนแล้วใครมองหารถไว้ใช้งานผ่อนไม่แรงนะคันนี้ผ่อนแค่ 5,200 บาทตลอดอายุสัญญาได้ออปชั่น แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ คันนี้มีมาให้ครบเลยเกียร์ออโต้สวยๆนะคะ ขับขี่นุ่มสบาย ทั้งในเมืองและนอกเมืองประหยัดน้ำมันสุดๆนะสำหรับ Vios นะคะใช้งานดีอึดถึกทนนะ ค่ามันทะแนนน้อยนะคะบอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มมาให้แล้ว 310,000 บาทเท่านั้นเนี่ยมาพร้อมไมล์ใช้งานเพียงแค่ 100,000 กิโลค่ะคุณพี่คะและในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูโครงสร้างต่างๆนะ เดิมโรงงานค่ะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะ ตัวน็อตดูสภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ แผงประตูด้านข้างสวยเดิมแบบนี้ตัวน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์แล้วค่ะ การันตีให้เลยโครงสร้างหลักเดิมโรงงาน สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ชัดเจนเลยนะคะ เสาบีด้านข้างเห็นได้ชัดเลยนะคะน็อตเดิมๆค่ะคุณพี่คะไม่มีร่องรอยการแกะไข แผ่นเพจนะคะ วันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถเลขตัวเครื่องตัวถังเช็คได้เลยนะคันนี้ได้เป็นรถปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 นะคะเดิมโรงงานสวยๆนะ ภายในถือว่าไม่มีช้ำเลยเหลี่ยมสันตัวรถหรือว่าด้านข้างไม่มีรอยบุบไม่มีรอยสะกิดหินด้วยเนี่ยฮะสวยกริบแบบนี้กระจกรอบคัน part เดิมแล้วเรียบร้อยนี่นะคะ ใครมองหารถใช้งานคุ้มค่าประหยัดอยู่นะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจนะ บอกเลยว่าค่อนข้างแย่นิดนึงเนาะแล้วก็หน้าฝนด้วยอยากได้รถใช้งานสักหนึ่งคัน รายได้อยู่ที่ 15,000 บาท คันนี้ออกคนเดียวจบเลยและที่สำคัญผ่อนแค่ 5,200 บาท ไม่ซื้อตอนนี้บอกเลยว่าพลาดมาก เพราะรถนี้มีเข้ามา 30 คัน คันนี้นุชคัดมาให้แล้วว่าสวยประหยัดแน่นอนค่ะคุณพี่ขานี่ เบาะด้านหลัง เบาะผ้าเดิมนุ่มเดิมเลยคุณพี่ขาไม่มีริ้วรอยฉีกขาดนะคะ เบาะสภาพตึงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ภายในค่อนข้างกว้างนะ นั่งกันสบายๆเลยนะสำหรับเจ้า Vios นะ ถือว่าเป็นรถไม่เล็กมากนะคะ นั่งกัน 3 ท่านถือว่าไม่มีแออัดซอกประตูเมคอาร์คนะคะ ตัวน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์เลยคุณพี่ขาไม่มีช้ำค่ะ สวยๆกริบๆแบบนี้มีมาให้แล้ว แผงประตูด้านข้างก็สภาพสมบูรณ์ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมโตโยต้าแล้วเรียบร้อยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถสภาพสวยนะคะ ตัวสีไม่มีผิดเพี้ยนเลย และสำหรับในส่วนของรายละเอียดด้านหลังตัวรถไฟท้ายนะคะอยู่สภาพเดิมไม่มีรอยแตกร้าวเลยคันนี้ได้เป็นตัวรุ่น E นะคะบอกเลยว่าสวยแน่นอนเพราะ 310,000 บาทเท่านั้นนะ คันนี้ราคาดีมาก ไมล์ใช้งาน 100,000 กิโลค่ะคุณพี่ เซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้แล้วนะ ถึง 2 จุดเลยด้านหลังตัวรถไฟท้ายไม่มีริ้วรอยแตกร้าวด้วยนะคะ กระจกด้านหลังก็ได้เป็น part เดิมด้วยค่ะคุณพี่ขาอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนี่สวยๆ ครบจบในคันเดียวนะคะใครมองหารถไว้ใช้งานอยู่ช่วงหน้าฝนตอนนี้นะคะเจ้า Vios ใช้งานดีอึดถึกทนนะ ต้องจับได้เลยนะคะกับ 1.5 คันนี้ขับขี่ในเมืองบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะใครมองหารถใช้งานที่คุ้มค่าตอนนี้นะ ยกให้เลยคันนี้ ดีไซน์ด้วยได้ดีไซน์ด้วยเก๋นะ แล้วก็ออปชันก็มีค่อนข้างมาให้จัดเต็มเหมือนกัน กับราคาแค่ 300,000 นิด ๆ ได้รถปี 17 แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะคุณพี่ยางอะไหล่นะมีมาให้ถุงเครื่องมือแม่แรงนะ ก็มีมาให้ครบๆเลยนะ ซื้อกับนุชในคลิปนี้เอาไปเลยถาดรองหลังเดี๋ยวแถมให้นะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวแถมให้เลยนะ เดี๋ยวแถมให้เลยนะคันนี้นะคะ แล้วก็อ่ะนี่นะคะ รางน้ำต่างๆนะคะน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมเลยนะ อยู่สภาพเนียนกริบไม่มีริ้วรอยชนหนักมาแน่นอนนี่คือสภาพแรกเข้านะคะยังไม่มีการเก็บงานหรือว่าปรับสภาพแต่อย่างใด ยังสวยเดิมแบบนี้ให้เห็นเลยว่ารถที่เรารับเข้ามาราคา 300,000 สภาพสวยขนาดนี้เลยพี่ๆค่ะ ห้องโดยสารกว้างขวางตัวเบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกขาดเบาะเดิมโรงงาน ซอกประตูเมคอาร์คตัวน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้แล้วเรียบร้อยแผงประตูเนียนกริบเดิม กระจกรอบคันยังได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าอีกด้วยค่ะ คันนี้ตรวจสอบได้เลย ใครมองหาอยู่จัดได้เลย 310,000 บาทเท่านั้น ไมล์ใช้งาน 100,000 กิโลค่ะ ออปชันไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ารุ่นนี้เขาเน้นการใช้งานนะคะเรื่องออปชันเนี่ยมีน้อยแต่มีนะบอกเลยว่ามีน้อยแต่มีนะคุ้มค่ากับการใช้งานแน่นอนนะคะอ่ะดูโครงสร้างนิดนึงค่ะ ตัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิม ไม่มีช้ำแน่นอนนะคะน็อตเดิมๆสติกเกอร์ต่างๆ ติดตั้งจากโรงงานมีให้เห็นแบบนี้แล้วเรียบร้อย โครงสร้างไว้วางใจได้เลยนะคะบอกเลยว่าเรามีwarranty หลังการขายให้ด้วยและคันนี้ซื้อไปยังไงก็คุ้มค่ะพี่ๆอ่ะสตาร์ทเครื่องนิดนึง สตาร์ทเครื่องขึ้นมาคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย3ก้านเนี่ยค่ะหุ้มหนังอยู่สภาพยังอยู่ที่สมบูรณ์นะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงก่อน นี่นะคะ ไมล์ใช้งาน 105,000 กิโลค่ะคุณพี่ค่ะไมล์แท้โรงงานเลยนะคะพวงมาลัย3ก้าน เนียนกริบเดิมแบบนี้มาพร้อมระบบแอร์ปรับมือค่ะคุณพี่ แอร์เย็นเจี๊ยบนะ เกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อย แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะคันนี้บอกเลยนะคะ มาพร้อมลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมจากโรงงานแอร์นี่เจี๊ยบมากนะคะ แล้วก็เบรกมือดึงนะ คอนโซลหน้าไม่มีช้ำนะ ดูจากในส่วนของที่บังแดดนะคะ ถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยพี่ๆ ถือว่าคันนี้สมบูรณ์มากนะคะ สมบูรณ์มากและราคาดีกับไมล์ใช้งาน หรือถ้าใครอยากได้ราคาย่อมเยาวกว่านี้นุชมีให้นะคะ นุชมีให้ฝากกดติดตามชมคลิปนี้ด้วยนะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลย แต่บอกว่าคันนี้คุ้มแน่นอนคุณพี่ 310,000 บาทเท่านั้นนะคะกับเจ้า Toyota Vios 1.5e คันนี้ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าอีกหนึ่งคันที่นุชได้ทำการคัดมาให้แล้วว่าสวยคุ้มค่าแน่นอน คันไหนคุ้มค่ารีบมารีวิวให้ FC น้องนุชได้เห็นกันก่อนใครแน่นอนค่ะ กับเจ้า Toyota Vios 1.5e คันนี้ปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 ค่ะ มาในราคา 310,000 บาทเท่านั้นกับไมล์ใช้งานวิ่งไปเพียงแค่ 105,000 กิโล ไมล์แท้โรงงานตรวจสอบได้เลยนะคะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถกู้ออกรถได้กับนุชนะคะเพราะว่าเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านด้วยนะคะไปะเดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนิดนึงนะคะว่าอยู่สภาพสมบูรณ์แค่ไหนไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้ได้เป็นเครื่องเดิมเลย Duo VTI เดิมแท้เดิมโรงงานค่ะคุณพี่ขาเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ อยู่สภาพที่สมบูรณ์ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องมานะ ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มค่ะ อยู่สภาพสวยเลยเมคอาร์คสติกเกอร์มอกต่างๆ มีให้เห็นแบบนี้แล้วแผ่นกันความร้อนอยู่ด้านบนสภาพสวยเลยสติกเกอร์มีมาให้ครบถ้วนแบบนี้ คัดมาให้แล้วเชื่อนุชได้เลยคันนี้คุ้มค่าแน่นอนค่ะ 310,000 บาทเท่านั้นนะคะกับรถปี 2017จดทะเบียนปี 2018 นะคะ Vios 1.5e คันนี้ยังไม่มีเจ้าของค่ะ ใครสนใจติดต่อหานุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ Vios มือ 2 เข้าใหม่ บอกเลยใครไม่อยากพลาดกดติดตามไว้เลย เพราะว่านุชจะมีอัปเดตลงช่องให้ดูทุกวัน มีราคา 269,000 บาทด้วยใครอยากได้กดติดตามไว้เลย หรือไม่โทรหานุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะพี่ๆค่ะอย่ารอช้าสนใจรถรีบโทรได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยขออนุญาตจบคลิปกันก่อนนะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ